รีวิวคอนโดแมวน้องบองอ่างงสิอยากเห็นใช่ไหมว่าหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะ
ฟุตฟิตฟุตฟิตของใหม่อีกแล้วเหรอ มันคืออะไรฮะ
เป็นคอนโดแมวครับ
ทำไมมันแบนแบบนี้อ่ะ
ยังไม่ได้ประกอบเลยเดี๋ยวมีประกอบก่อน
ประกอบเหรอนี่ก็กินได้เลยใช่ไหม
คนละประกอบ นี่น้องบองของเรานะคะ
นายขอดูหน่อย
น่ารักไหม
น่ารัก
น้องบองก็คือตุ๊กตาต้นกระบองเพชรนั่นเอง เขาก็จะมีสกรูมาให้นะคะ แล้วก็มีที่ขันให้ด้วย มันค่อนข้างประกอบง่ายค่ะ
มีให้ผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ คิรัวรอแป๊บนะ
คิรัวขึ้นไปรอบนโซฟาเลย เดี๋ยวมีประกอบเสร็จแล้วจะได้กินประกอบ
โอ้ยก็บอกว่าคนละประกอบ ประกอบง่ายมากค่ะ เพราะว่าชิ้นส่วนมันไม่ค่อยเยอะ เสร็จแล้วค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อย
โอ้ยน่ารัก
เป็นคอนโดที่สีสวยน่ารักมาก ความสูงจากฐานไปต้นกระบองเพชรประมาณ เจ็ดสิบ เซนค่ะ ตรงที่เชลนั่งเป็นเบาะกำมะหยี่นิ่มๆ สูง สามสิบ เซนค่ะ เราว่าไซส์นี้เหมาะกับลูกแมวเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่สูงมากเวลาตกมาจะไม่เป็นอันตรายด้วย แล้วคอนโดก็แข็งแรงค่ะ ส่วนตุ๊กตากระบองเพชรก็จะนิ่มๆ ในตุ๊กตามีแคทนิปด้วยนะคะ หรือว่ากัญชาแมว
มีไปต่อยเขาทำไมเขาเจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหม
วางตกแต่งบ้านก็คือสวยเลย พิกัดร้าน Himari นะคะ ซื้อใน Shopee เชียวนอนได้หรอ
นอนได้ ผมทำตัวให้เล็กที่สุดแล้ว